แค่นั้นนะโยมมันสุดยอดแล้ว มีความทุกข์มาปั๊บเนี่ย
ไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย
นั่งสมาธิรู้ลมเข้าลมออกวางจิตให้สงบ
ไขแล้ว
แก้ได้ทุกเรื่อง
กราฟแล้วกราฟขึ้นกราฟขึ้นเอาวะเอาวะ
มันเหมือนยาครอบจักรวาลในศีลสมาธิปัญญามันเหมือนยาครอบจักรวาลมันแก้ได้ทุกเรื่อง
เอาวะตัวแรกตัวแรก ตัวแรก
โยมกินยา
ตัวแรกตัวแรกตัวแรกไปแล้วไปแล้ว
เอาแล้วแล้วแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยอย่ากระโดดลงนะเว้ยเฮ้ยลองดูลองดูแหมของใหม่เปิดใจหน่อย ไปอีกหน่อยดิไปอีกหน่อยดิ เพิ่งได้ครึ่งทางเอง ขึ้นช้าเหมือนกราฟเลยเว้ยเฮ้ย มันมองดูกำลังมองดูเนาะว่าจะไปไหนเนาะมันไปที่ไหน เปลี่ยนใจจะเปลี่ยนใจอ่ะ จะสำเร็จไหมจะขึ้นสำเร็จไหม
ไอตัวเดิมปะ
ไม่รู้เอาไว้เอาไว้มันสูงไง ไม่ใช่บินขึ้นไม่ใช่บินขึ้นไปเลยนะ
เสียวมันปะ เอาแล้ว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 
มองอยู่นะมองอยู่นะเอ๊ะจะไปไหนวะดูสิ โอ้ยเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจไม่ดีกว่าหรือไม่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ทำใจแป๊บ
เสียวปะ
มองมั่งมองอยู่มั่งอะดูดิมองพยายามมองอยู่ว่ามันไปไหนไง เกือบแล้วอีกนิดเดียวโอ้โถอุตส่าห์ทำให้ เฮ้ยออกมาจากกรงเลยนะจะบอกให้ออกมาจากกรงเลยนะ
เฮ้ย สู่โลกกว้างเลยนะมึง
แบบนี่เดี๋ยวมาสูดอากาศเลยนะ
ไอตัวเดิมอ่ะ
เอาพลิกกลับพลิกกลับเอาวะ
เฮ้ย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 
เอาวะเอ๊ะกระดูแล้วมันก็ น่าจะออกได้นะอะไรเงี้ยแบบ เอาวะเอาวะ จะโดนจับเปล่าวะเฮ้ยน่าจะออกได้เว้ย
นั่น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 
ก็ดูแปลกๆเว้ยเขามันก็ไม่น่าคนแม่งไม่น่าจะพลาดนะ
นั่นนั่นนั่น
ทำไมทำบันไดให้ขึ้นไปวะ
นั่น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 
เอาวะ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 ขึ้นดีกว่าเว้ยเฮ้ย
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
มองนั่นนะมองนะพยายามมองนะมันไปไหนไง มันไปที่ไหนนะเอาอีกแล้วเอาละขึ้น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 ละ
นอน เอ้ย เอ้ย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 
เอาละเอาละ
เอ้ยเอ้ย
เห็นป่ะน่ะเห็นป่ะน่ะ
เห็นเห็นเห็น
อีกากากลัวเอ๊ะเอาไงดีวะ จริงๆก็มาครึ่งนึงแล้วนะ ไม่เสียหายมั้ง ลองดูลองดูอ่ะเอา
เอ้ยเอ้ย
ลองดูลองดูเอาละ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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันลุ้นเหมือนลุ้นมวยเลยเว้ย
โอ้ยนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนเสียวๆเว้ยเสียวๆเว้ย เสียวๆเว้ยเสียวๆเว้ยบันไดมันถี่เว้ยไม่เคยขึ้นถี่ๆอย่างงี้เว้ย อันข้างล่างมันนั่งได้นี่หว่า พอมันนั่งแล้วหน้าอกมันชนบันไดมันก็จะหงายหลังไง เอาวะเอาวะพักไว้ตรงนี้ก่อนเว้ย
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว
เอายังไงดีเอาไงดีเอาไงดีเหลืออีก1 2 3 4อีก5ขั้นอีก6ขั้นเท่านั้นเองเอาขึ้นไปไปก้าวขาขึ้นไปแล้วกล้าหน่อย เอายังไม่ได้ก้าวขานะ
สู่อิสรภาพ
เสียงหน่อยเสียงหน่อย ไม่เสียงคือเสียงสุด
นั่นนั่นนั่น
แต่งตัวหน่อยแต่งตัวหน่อยจะไปเที่ยวแล้วแต่งตัวหน่อย ก้าวขาขึ้นไปแล้วขึ้นเลยขึ้นไปเลยเร็ว ขึ้นไปขึ้นไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อีกหนึ่งขั้นอีกหนึ่งขั้นอีกหนึ่งขั้นรู้สึกว่าเริ่มสูงเว้ยรู้สึกว่าเริ่มสูงเว้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนมันเป็นอะไรวะ ไม่เคยไปมาก่อนนุ้ยเอ้ยเอาไว้วะจะกลับดีไหมวะไปบอกเพื่อนก่อน แต่ว่าฉันไม่ได้ไปสำรวจเองก่อนนี่ไปบอกคุยไม่ได้เว้ยเอ๊ะเอาไงดีวะ <laughs> เอ๊ะเอาไงวะ พักก่อนเว้ยหรือจะลงเลย ลงก่อนเว้ย <laughs> ไม่มั่นใจลงก่อนเว้ย
เอา
<laughs> ลงเฉย
เปลี่ยนใจเฉย
ลงเฉยไม่กล้าขึ้น โอ้ทีเปิดประตูนี่จะวิ่งออกกันเนาะแต่พอให้ขึ้นไปข้างบนไม่ขึ้น
เอ้ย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 
เดี๋ยวกลับไปใหม่เว้ย เอาวะถ้าไปมือเปล่านี่เพื่อนด่าตายเว้ย <laughs> เอาวะ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ เดินกลับมาตั้งหลักเอาวะเอาไงดี เว้ยคิดไม่ตกเว้ย ลงดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาวันใหม่เดี๋ยวค่อยมาวันพรุ่งนี้
โอ้ย
เอ๊ะก็ยังอยากไปอยู่นะแต่เอ๊ะ ไม่เอาแล้วกันเว้ยเดี๋ยวค่อยมาเว้ย ใจไม่ด้านพอเว้ย ไปดีกว่าเดี๋ยวไปดูก่อนไอ้บันไดข้างล่างนี่มันอันเดิมเปล่า
ไอตัวเดิมปะเนี่ยอะ
39ตัว มีแค่ตัวเดียวกล้าขึ้นไปครึ่งเกือบจะถึงแล้วอีก6ขั้นเองไม่ยอมขึ้นไป พอ